กวด
สวัสดีค่ะบอสซ้อมหมู่นี้มีแต่ข่าวจริงไม่จริงอ่า
ก็ใส่เอ้าใส่ดีใส่หน่อยๆได้มันเป็นฟองดีแหม
พี่น้องต้องเลือกเสพข่าวดีๆเด้ช่วงนี้ เสพข่าวดีๆ
ซุ่มโลนไก่มันโลนไปแต่ว่าซุ่มมันโป่งมันก็โป่งขึ้น
ฟัง เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็เว้าบ่ถูกหมายหมายถึงว่า ปกปกติอะ เลาก็สิเป็นคนแบบว่ามักถ่ายรูปนำเราอยู่แล้ว ถ่าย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 เพิ่นก็โพสต์ลงแต่ว่ามัน แอดมินแอดมิน บี บี เพิ่นโพสต์แล้วเนาะก็ตามนั้นล่ะค่ะอยู่ในแชต
ก็อยู่ก็อยู่นำกันกับบอยศิริชัย
ก็อยู่นำกันมื้อนั้นก็เฮ็ด เอ บี Story อี พี แรกก็อยู่นำกันพี่บอยถ่ายรูปอยู่ข้างหนู พี่บอยกำลังถ่ายรูปอยู่ข้างหนูก็ถ่ายรูปกับแกอยู่ข้าง บ่จริงๆบ่ได้มีหยังบ่ได้บ่ได้แบบคุย
ตลกหยังตลกใหม่คือเก่า
โอ๊ย
อันเก่าเฮามาเล่นไกลๆอยู่แถวนี้
มันเป็นไปบ่ได้แต่ว่าคันสิแบบสร้างสร้างข่าวขึ้นมาเพื่อที่สิให้คนโยงให้คนเข้าใจผิดจั่งซี้ก็
เล่นใกล้ๆนี่ล่ะมันก็ยังหัวอยู่ เจ้าไปนอนนั่นข่อยหัว ว่าซั่น
ไปลุกไปเอาเงินแหม
แย่อยู่
อืม
ตื่นขึ้นมาแบบเอ้าบ่รู้เรื่องเลยเกิดอิหยังขึ้น ตกใจ
ไปแต่เจ้าของนั่นแหมหูบ่ได้ยินเนาะ
ตกใจเบิด
ไปแต่เจ้าของแม่ยังรู้ๆไปเลยแม่งข่อยหัว
หนูบ่ได้เครียดว่าอันอันนั้นเดะห่าลางคนเครียดว่าอั่น ต่อจะเป็นปีหกห้าต่อให้เขาจะคุยกันก็ไม่เป็นไรว่าซั้นมันบ่แม่นมันบ่เคยคุยเลยล่ะปีใดก็ช่างมันบ่ได้เคยคุยเลยความหมาย
แคปชั่นหมอก็สิเป็นแบบว่าเรียกยอดไลค์เป็นแบบเออมันธรรมดา
เออเป็นเป็นฟีลนั้นเนาะเขา
แต่ว่าบัดนี้มันในช่วงเป็นข่าวนี่มันเลยคือจัง
อืม
มันก็เลยคือจังเป็นเรื่องซื่อๆ
แม่นจั่งเป็นเรื่อง แต่จริงจริงมันมันบ่ได้มีหยังมื้อนั้นก็เฮ็ด หนูอะให้ให้ทิปเลาคือเลาอะเฮ็ดป้าย เอ บี Story ให้แม่นบ่ เฮ็ดป้าย เอ บี ให้คือแกน่ะเป็นตอนที่เราไปไลฟ์น่ะเป็นสตูของมงคลสตูดิโอนั่นแหละค่ะก็คือเป็นเป็นสตูที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นั่นล่ะแล้วเพิ่นก็แบบเพิ่นก็เซตงานเซตหยังท่าเราแบบ สามสี่มื้อจั่งซี้นะเพิ่นก็สิแบบส่งข่าวมาบอกเรื่อยๆว่าเออแบบเป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้นะจั่งซี้บัดนี้พอจบงานแล้วมื้อนั้นจบงานแล้วมื้อนั้นหนูก็หนูค่าป้ายน่ะมันพันห้าหนูก็เลยโอนโอนไปให้แกเพิ่มอีกสองพันก็คือเป็นค่าทิปค่าแรงเลาจั่งซี้หรือว่าโอนเพิ่มหรือว่าให้ให้เพิ่มอีกห้าร้อยนี่ล่ะจำบ่ได้
เรามีน้ำใจ
บัดนี้อั่น เราก็เลยว่าโอ๊ยขอบคุณนะครับจั่งซี้นะเราก็เลยแคปหน้าจอที่แบบคือในเจตนาของเขาเขาก็คิดว่าเออแบบ เขาเขาก็ปลื้มเราหมายถึงว่าคือเราก็เป็นศิลปินคนนึงอะที่เขาได้ทำมาทำงานให้เวลาเขาโพสต์อิหยังลงไปก็คือจั่งคือจั่ง อุ๊ยพี่บอยศิริชัยทักมาจั่งซี้แหมเข้าใจบ่มันก็สิเป็นฟีลนั้นสิเป็นฟีลแบบเออชื่นชอบเป็นปลื้มเป็นหยังไปซื่อซื่อ แล้วบัดนี้ก็จริงๆก็บ่ได้มีหยังเลย
นะครับกับการสืบสานศิลปวัฒนธรรม ศิลปินรับเชิญค่ำคืนนี้นะครับผมเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
จริงๆก็บ่ได้มีหยังเลยไม่ไม่ได้คุยกันไม่ได้อะไรเลย
ที่เอาพี่น้องครับมาหอดแล้ว
เป็นปีใดปีใดก็บ่ได้คุยกันในเชิงเชิงแบบนั้น เพราะฉะนั้นบ่ได้เกี่ยว
และนี่คือประเด็นที่ซ้อแอนออกมาเว้าให้พี่น้องแฟนคลับได้ฟังกันกับประเด็นมื้อนี้กับข่าวเท็จเท็จที่แรกๆตื่นมายามเช้าก็ตกใจแหมเพจนี่คือ เฮ็ดข่าวแบบนี้เนาะคือจังโพสต์แบบนี้ขึ้นมาตกใจบัดนี้ก็เป็นแฟนคลับในกลุ่มบ้าน เอ บี ก็แตกตื่นตัวพี่น้องพี่น้องเพราะว่าทุกคนฮู้ดีว่ามันบ่แม่นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องเท็จพยายามที่สิปั้นข่าวขึ้นมาพยายามที่สิเล่นข่าวให้มีกระแส นะครับเฮ็ดข่าวแบบนี้บ่ดีบ่ถูกต้องแฟนคลับแอดมินในลูกบ้าน เอ บี ก็ส่งส่งต่อให้ทุกคนเนี่ยกดรายงานทุกคนก็ซอยกันกดรายงานสุดท้ายนะครับเพจนี้ได้ออกมาลบนะครับลบข่าวนี้ออกไปเออแล้วก็ออกมาขอโทษแฟนคลับ แอนบอยแล้วก็ขอโทษแอนบอยนะครับที่ว่าข้อมูลบ่ดีว่าจังซั่นจังซี่ล่ะเออได้ออกมาขอโทษในการเฮ็ดข่าวประเด็นนี้นะครับ แต่หลายคนก็ขอโทษยกโทษให้เออก็ว่าผิดแล้วก็ฮู้จะขอโทษดังนั้นก็เป็นบทเรียน สิลงข่าวหยังก็เบิ่งดีๆก่อนนะ นะครับบ่แม่นว่าไปเห็นรูปอันใดเพิ่นคือสิไปค้นหาเออเก่าๆเพิ่นคือสิไปทีมงานเพจเพิ่นก็สิไปขุดขึ้นมาก็สิไปเห็นรูปซ้อแอนตัวเออเห็นข้อความเพิ่นก็แคปมาแคปมาแล้วก็มาเปิดประเด็นมันบ่แม่นที่มันเปิดผิดหม่องขยี้ผิดหม่องนะครับเออ ก็เลยต้องฟ้าวลบฟ้าวออกมาขอโทษขออภัยกันโอ้ยแบบนี้บ่ดีบ่เข้าท่า